ตอนนี้อยู่กับช่องแอม ดั้มซิ่งนะคะ วันนี้อาจจะถ่ายไม่ได้เยอะนะ มาวัดแล้วก็มาดูพ่อทำงาน เดี๋ยวถ่ายให้ดูทางจะลงไปข้างล่างกันเลย
ถ่ายคลิปลงหาสเต็กโอ้
เรื่องของฉัน
ถ่ายวิวถ่ายรูป
อันนี้คือวิวนะคะ ลงมาข้างล่าง ข้างบนจะเป็นวัด
แอมนี้จะมุมวิวดิ
ไม่คุณเธอมาทีหลังฉัน
เธอนั่นแหละมาก่อนฉัน
เธออย่างซ้ายเอง นี่นะคะ เราจะไปคนละทาง เอาเจ๊เมื่อกี้เขามาทางนี้แม่นบ่ เขาก็ไม่เห็นโอ่ง
บ้าบอ อ้าวตัวเขายังมาผมเห็นผม กูเห็นโอง
เขาบ่เห็น เออ บ่เห็น เจ๊มาถ่ายรูปนี้ ถ่ายไป นิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แวะถ่ายรูปแมคโครกำลังมาแมคโครเล็กนะ แมคโครใหญ่กับแมคโครเล็กอันนี้พี่กับน้องอันนี้พี่อันนี้น้อง จะถ่ายรูป
ไปเปลี่ยน
ทำไมไม่โฟกัสวะ
เปลี่ยน เปลี่ยน
แมคโครกำลังมาแล้วเดี๋ยวถ่ายแมคโครให้ดู
น้องลายหลวงเจนเจนนางพัฒมา
เห็นไหม
ว่า ยังยัง
ไปแล้ว ดูอันนี้ถ่ายวิวให้ดูนะคะ ข้างล่างไปจะเป็นน้ำนี่เดินลงมาให้ดูแล้วนะคะ ขึ้นไปกัน กับ รอพี่มา แม่โคมาแล้วครับผม แม่โคใหญ่มา <laughs> เร็วๆ ฝนตกว่ะ ผู้ใดครับอ่ะ นะบ๊อบ ไปแล้วขึ้นข้างบนแล้วรีบขึ้น ฝนตก เดี๋ยวไปเก็บดอกกระเจียวก่อน